ที่นี่เมืองลับแลนะครับพี่ แล้วโอ้ดาบัตทีแบบมาละกัน
แบบไม่รู้ได้ไม่รู้ได้
ร่วงลงมาปุ๊บเนี่ยก็ร่วงลงมาตรงนี้ บางคน จะเป็นหลุมเพื่อตำข้าวโดยเฉพาะเลยนะ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ เราจะเดินไปสำรวจมาดูกันนะครับว่าเราจะ ได้พบได้เจออะไรหรือเปล่าผมมีคน อย่างนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นฟืน ที่แล้วก็บ้านก็ จะพังแล้วเนาะ เราได้ยินเสียงตุ๊บ ตุ๊บ ไม่รู้ว่าตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่มันคืออะไรกันแน่ที่นี่เมืองลับแลลับแลจริงๆนะ ถ้าไม่รู้นี่คือมาไม่ถูกเลยนะเนี่ย ที่นี่เมืองลับแลนะครับพี่ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีเลย แล้วก็เต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับ ท้องฟ้า มา สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบกเบลาพีนะครับ ก็ อยากจะบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับว่าณตอนนี้ผมเนี่ย ได้เข้ามาในเมืองลับแลหรือไม่ก็เมืองบางบดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับพี่ๆซึ่งบรรยากาศที่นี่นะครับชุ่มฉ่ำสดชื่นมากๆเลยนะครับพี่ๆ อยากจะบอก FC ทุกคนนะครับว่าผมจะเก็บบรรยากาศเท่าที่ผมจะเก็บได้นะครับพี่ๆครับนะ ส่วนบรรยากาศที่ผมเก็บไม่ได้เนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะ โอเควันนี้เราจะรอ ต้นชีตายปลายชีเป็นกันนะเนื่องจากว่าต้นชีตายปลายชีเป็นเนี่ยเห็นพวกเขาบอกว่าอยู่ใน ภูเขาลูกนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่สามารถที่จะดูได้นะครับเพราะว่าหมอกเนี่ยคลุมหัวไปหมดเลยนะครับมันก็เลยทำให้ มันถ่ายต้นชีตายปลายชีเป็นค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ลำบากพอสมควรนะครับดังนั้นแล้วผมอาจจะยังไม่ถ่ายณตอนนี้นะรอให้ท้องฟ้าแจ่มใส แสงแดดสาดส่องลงมา กันก่อนนะครับพี่ๆถึงจะเห็นต้นชีตายปลายชีเป็นเห็นเขาว่ากันอย่างนี้นะครับพี่ๆอ่ะก่อนที่เราจะถ่ายบรรยากาศต้นชีตายปลายชีเป็นเนี่ยวันนี้ผมจะถ่าย บรรยากาศในรอบๆหมู่บ้านกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินสำรวจกันนะครับพี่ๆ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเท่าที่ผมจะเก็บได้ก็จะเก็บแต่เท่าที่จะเก็บ ถ้าเก็บไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะอ่ะ ผมคิดว่าเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะ เดินสำรวจกันเลยดีกว่านะครับพี่ๆครับ อันนี้นึกก็ผิดละ
ที่บัว
ผิดละ มาดาวาเลย 你先让什么个？啊
这你给回来，给那吧。
啊？也给可以多的吧的，你还多点个数吗？
也没没落了没落了给。
ฮะ
มันรู้ได้แกป่ะ
บ้ามันเหรอ
เนี่ยกะ เนี่ยกี่คนนั่นหูไอ้นั่นหูมันรู้มันรู้ได้ป่ะ
มันแต่ได้นั่นเหรอ
เนี่ย
คือ อ๋อ
มันรู้ได้ก็เอิ้นให้กี่เอิ้น
เอาไม่วิ
กี่เคยโดน
เราจะได้ติดก่อนแล้วมารู้มาตัวเยอะกับใครรู้เนี่ย แม่ได้กับมารู้ตาข้อมารู้ตาบะคอยตัวได้ปะ มารู้เด็ดตาหลี
มันรู้ป่ะ
นี่กะ นี่ไงที่คอก
แต่มันรู้ป่ะก็คุณแม่มันก็
แล้วโอ้ดาบะพีบะมาละกัน
แบบมันรู้ได้แต่มันรู้ได้
นี่กะ บะยังไงมันรู้ละแกบ้าง อยู่ที่ละ
แต่คือมันรู้แบบมันไม่ละ
ดากิเพคะ
ไม่
มีป่ะ
เที่ยวเขาเนี่ยก็แบบว่า ได้ที่เคยนั่นที่กว่าบ้านมันรู้ได้ปะ ที่กว่าเนี่ยปะ
เดี๋ยวไปซื้อก่อน
มันรู้ได้บ้านนี่ก็เดือดแล้ว
ดูเสียวะ
เออ
โลกอ่ะ
รู้จักค่ะ
เอาเราจะไปที่กับตัว
เออ
แต่นี่เสียกว่ามันกับที่แล้ว
เออ
ไม่ป่ะ
เออ
ฮะ
อะคนนี้
แต่นี่เสียกว่ามันที่แล้วเนาะ
เออ
พูดละ นี่นะทุกคนก็จะข้าวเนี่ยเขาจะใส่ลงไปตรงนี้นะครับพี่ แล้วก็ ข้าวเนี่ยเขาจะ หมุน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 นะ หมุนก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้าวเนี่ยจะร่วงลงมาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เห็นไหม นี่เห็นข้าวร่วงลงมาเลย ร่วงลงมาปุ๊บเนี่ยก็ร่วงลงมาตรงนี้ นี่นะครับ นี่ เห็นไหม เขาจะหมุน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 เครื่องจักรแต่ว่าไม่ใช่นะ เขาก็เวลาหมดก็เขาก็จะ ใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ก็ทยอย เขาหมดก็ทยอยลงมาไหลลงมา เรื่อยๆเรื่อยๆ อาร์ตก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่นะครับ มีข้าวเปลือก ก็เม็ดข้าวก็จะ พออยู่ตรงนี้นะครับพี่ อันนี้ข้าวเปลือก นี่ อันนี้มีทั้งตัวเมียนี่อันนี้ตัวผู้นะตัวนี้ตัวผู้ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมีย มีตัวเมียและตัวผู้ ผสมพันธุ์กัน แล้ว นะครับ แต่ละมู โม เรือบูบา นั่นไม่ใช่นอดอจิชิกิเลเลยปริกินอ ไอ้นมว่าเกี่ยวเลยแต่ว่าบ่มาว่าไอ้เด็กที่หาแล้วก็นุ่งแก่บ่า นั่นไม่รู้ได้เก่ง นี่ครับคนเข้ามันจะเป็นลายมา ใช่หมดนะครับ นี่นะ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อื่นต่อ จะไปยังที่อื่นต่อนะครับพี่ครับ Let's go อันนี้จะเป็นที่ตำข้าวนะพี่ๆ นี่นะครับ ที่ตำข้าว บางคนอาจจะไม่เคยเจอนะครับว่าที่ตำข้าวมันจะเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้นะครับพี่ นี่นะครับ อ่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ ก็จะเป็น ไม้นะครับท่อนไม้เนาะ แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นหลุมเพื่อตำข้าวโดยเฉพาะเลยนะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ซึ่งค่อนข้างที่จะ หาดูได้ยากแล้วนะครับสมัยปัจจุบันนี้เนาะ นี่ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ เดี๋ยวผมจะเก็บที่เดิม แค่นี้พอ นะ นี่นะครับ นี่นะครับพี่ๆครับบรรยากาศณสถานที่แห่งนี้นะครับพี่ๆมีไก่ด้วยนะพี่ๆนะดูสิ แล้วก็บ้านเขาในธรรมชาติค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับพี่ๆนะ ดู นี่อ่ะ เราจะเดินไปสำรวจ ภูเขาต้นชี้ตายปลายชี้เป็น กันเนาะ แล้วก็ มาดูกันนะครับว่าเราจะ ได้พบได้เจออะไรหรือเปล่าผมมีขนมฟันโอด้วย ก็คือแบบเปลือกนะ น่าจะ FC ที่ส่งของมาให้เขากินกัน ทิ้งกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ดูสถานที่ นี่ เขาก็จะอยู่กันอย่างนี้นะครับ ดู โห อันนี้น่าจะเป็นฟืน ที่ก็จะ ทำเอาไว้เพื่อหุงข้าวประกอบอาหาร ทำสิ่งต่างๆนานานะครับพี่ แล้วก็บ้านก็ จะพังแล้วเนาะ จะเป็นแบบนี้พังแล้ว เราก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆ โอ้มีมะพร้าวด้วยนะครับพี่ๆต้นมะพร้าวต้นทุเรียนอ่ะต้นหมากด้วยนะพี่ๆ ธรรมชาติค่อนข้างที่จะดีเลย อ๋อ เราได้ยินเสียงตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ ไม่รู้ว่าตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่มันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูกัน ตัดไม้ เอาไว้ใช้ งาน ใช้คุณประโยชน์ต่างๆนานานะ โอ้มีเจ้ามีเหี่ยวด้วย ว่าไง ที่นี่เมืองลับแลลับแลจริงๆนะ ถ้าไม่รู้นี่คือมาไม่ถูกเลยนะเนี่ย